สวัสดีค่ะ คุณแม่ดาด้ากับน้องต้นข้าว ก็จะพาไปไหว้พระขอพรกันอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่วัดช่องแสมสารนะคะ อันนี้คือตอนที่เรากำลังลอดใต้โบสถ์นะคะ ลอดใต้โบสถ์3รอบนะคะ ทางวัดจะมีบทสวดให้เราท่องตลอดเวลาที่เราเดินนะคะ ให้เราท่องไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ3รอบเนาะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ข้าพเจ้าตั้งคุณศึกษา หลังจากลอดโบสถ์แล้วนะคะ ให้ขึ้นบันไดหน้าลงบันไดหลังนะคะ
จะเดินออก
ทางนี้ พาชมมักกะรีผลจ้า อุตส่าห์จะมาหันอย่างแม่โทษด้วยจ้ะผ่านกัน
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ไม่ประสบความสำเร็จ
เพิ่นบ่ให้เด้ลางคนเพิ่นก็บ่ให้เพราะว่าจิตเฮาบ่นิ่ง
หิวน้ำแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊ายกอันนี้เสร็จแล้วพาไปแล้ว
ค่ะ
ต้องนั่ง
ข้างบน เออนี่ไงอธิษฐานที่เรายกที่ไหนนี่ไง อยู่หน้าอธิษฐาน
นั่งตามเหรอ
เออ
เออ ทำไมแม่ลูบแล้วมันไม่ดัง
สมมติว่า
สงสัยต้องตีเอา
ก็ให้นักสิเป็นคนบ่ให้คนอธิษฐานก่อน
บ่คือว่าตีแก้ว จังสิฮู้อะไรบ่ฮู้ล่ะ ถามว่าตีแก้วจังสิฮู้ว่าหนักเบา บ่ตอบได้
มันคือบ่ดังแม่
บ่เป็นนะ
บ่
ไม่เป็น เบิ่งคนมีบุญเฮ็ดจัง
อ่ะ
มันต้องเตะเอา
ตีเอา
ต้องได้ตีเอาละเพราะว่าบุบคักแล้ว เนาะบ่ดังเนาะสุเทียเพิ่นสิวึงวึงวึงขึ้นเลยนี่ไงนี่เป็นผลเขานี่แม่อันนี้เป็นผลนะต้นสาระอันนั้นเป็นดอก
เหมือนต้นมะตูมเลย
ซูมก่อนซูมดอกก่อนนี่
โอ้ยกินไม่ได้หรอก
คล้ายๆต้น
มันไม่ชัดกล้องไม่ชัดพอซูมแล้วกล้องมันแตกต้นสาระจ้า
ต้น
นี่ดอก
บักตูมนี่
ตูมสิ
นี่บักตูมบ้านเฮาเลย แต่คนละสาย
อะไรอ่ะ
ดอกสาระจ้า อ่านอยู่แล้ว